ส่งมาไหมเพราะว่าเราได้ยินทางช่อง8กับทาง PPTV อ่ะได้พูดถึงรายชื่อวันที่17มีพี่เดฟอยู่ในพี่เดฟหมดเลยก็เลยโทรกลับไปหาพี่เดฟก่อนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปโทรกลับหาพี่เดฟพี่บอกพี่เดฟมี DSI โทรไปหรือยังอะไรเงี้ยเราบอกยังไม่เห็นมีเลยแล้วก็เอ๊ะ หรือพี่เดฟหรือว่าเขาส่งเอกสารไปที่บ้านเธอวะเธอบ้านบัตรประชาชนเธออยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขาบอกเขาอยู่นครศรีแล้วก็บอกลองเช็คดิเขาบอกก็ไม่มีเราก็เอ๊ะน้องไปเอาข้อมูลมาจากไหนวะแต่ว่าน่าจะเป็นแบบนี้แน่ๆเพราะว่ามันแม่นทุกอันเลยก็เลยโทรติดต่อกับพี่เอกราชไปพี่เอกบอกว่าเขาไม่ได้ส่งหนังสือไปเพราะเราเป็นคนขอความร่วมมือที่จะไปให้ข้อมูลเองเข้าใจไหมครับ มันเลยไม่มีหนังสือส่งไปแต่ว่ามันมีรายชื่อเราต้องแจ้งชื่อกับนามสกุลไปก็ส่งชื่อของผมกับพี่เดฟไปปรากฏว่าเมื่อวานก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับว่าการที่เข้าไปให้ข้อมูลเนี่ยพี่เดฟเขาก็ขอเขาบอกว่า เรานัดกันไปบ่ายโมงเนี่ยบอกพี่เดฟไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว เรานัดนี่มันหน่วยงานราชการเราก็รู้สึกว่ามันน่าเกลียดนะครับสำหรับผมอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อเหรอก็มาพี่เดฟก็มา10 โมงแต่ว่ามีคนให้ฉันแบบไม่ให้ฉันไปกับเธออะไรเงี้ยให้คนอื่นมาส่งได้ไหมฉันบอกก็แล้วแต่พี่มันไม่ได้มีความสำคัญแต่เขาอาจจะเข้าไม่ได้นะพี่เพราะว่าเราส่งรายชื่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเมื่อคืนนะปั่นป่วนทั้งคืนเหมือนกันเมื่อคืนเราก็แอบแบบมีอารมณ์ร่วมเหมือนกันว่าทำไมเป็นอะไรทำไมถึงวุ่นวายกับสิ่งที่กับการเข้ามาให้การกันใน DSI กลัวอะไรหรือเป็นอะไรอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบมันผิดปกติมันแบบมันเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแบ่งฝ่ายแบ่งพวกเหมือนเขาไม่ชอบผมคนนั้นไม่ชอบผมคนที่พี่เดฟรู้จักเนี่ยเขาไม่ชอบผมแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนเขาไปตำหนิพี่เดฟว่าทำไมถึงมาคุยกับผมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคุยกันเนี่ยบอกผมไม่เคยพูดถึงเขาเลยแล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นเพราะเราคุยกันเพื่อจุดประสงค์ก็คือเพื่อโมเราจะเอาข้อมูลตรงเนี้ยเอาไปให้ใช้ในข้อมูลในคดีของโมเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาเป็นอะไรไม่รู้อ่ะพูดง่ายๆคือมันก็ทำให้ผมรู้สึกแบบมีอารมณ์ร่วมเหมือนกันอ่ะแบบมันเป็นอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเพื่ออะไรประมาณนั้นแล้วทำไปทำมาเขาก็อ้างอีกว่า ผมมาโกหกพี่เดฟหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่มีหนังสือไอ้ซองน้ำตาลผมก็เลยติดต่อผมบอกว่าผมก็อธิบายฟังว่าจะไปโกหกเพื่ออะไรกูถามหน่อยเพื่ออะไร แล้วที่เราไม่ได้ฟังหรือไงว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นนะ2 อาทิตย์ก่อนนักข่าวเขาก็อ่านรายชื่อแล้วว่ามีพี่เดฟโมลินี่ยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นเขาน่าจะเป็นข้อมูลจริงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปโก คิดมาได้ไงว่าเราโกหกอ่ะเราผมก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันมันก็เลยแบบก็รอดูแล้วกันครับวันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าผมมาก่อนเพราะก็มาตรงเวลาให้เห็นว่าเรามา10 โมงจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าเขามากับใครแล้วเดี๋ยวอาจจะได้เจอพี่เดฟอะไรเงี้ยครับแต่ผมกับพี่เดฟไม่ได้มีปัญหากันจริงๆไม่ได้มีปัญหาเลยแต่ว่าด้วยความที่พี่เดฟอาจจะเกรงใจฝั่งนั้นด้วยเพราะเขารู้จักกันมานานแล้ว รู้จักกันมานานแบบนานก่อนผมอีกเหมือนผมกับโมที่รู้จักกันมานานแล้วอะไรแบบนี้อาจจะมีความเกรงใจแต่ผมอ่ะไม่เคยพูดถึงเขากับพี่เดฟหมายถึงเราคุยกันเราไม่เคยมีบุคคลที่สามนอกจากโมแตงโมคนเดียว
อือฮึช่วยขยายความหน่อยว่าพี่เดฟเป็นใครมาจากไหนรู้จักกับ
ครับ อ๋อรู้จักกับโมได้ไงพี่เดฟเนี่ยเขาเป็นโมเดลลิ่งอยู่ฝั่งภาคใต้
คุณแตงโมได้ไง อืม
เขาก็เคยทำงานโรงแรมมาก่อนเวลาโมไปหรือว่าดาราคนไหนไปภูเก็ตหรือไปแบบเนี้ยไปเลยเขาก็จะจัดสรรในเรื่องของห้องพักที่พักโรงแรมให้เพื่อให้ดาราได้ไปรีวิวเพื่อเป็นการเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มยอดคนที่เข้าไปพักอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตามภาษาของการตลาดนะครับประมาณนั้นพี่เดฟก็เราก็เลยรู้จักกับพี่เดฟพี่เดฟก็ให้ก็เป็นพี่ที่ดีของโมคนหนึ่งแตงโมคนหนึ่งนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก่อนที่โมจะ เสียชีวิตเนี่ยโมไปภูเก็ตก็ไปเจอพี่เดฟเนี่ยไม่ได้ไปเจอพี่เดฟพี่เดฟเป็นคนจัดการเรื่องห้องพักให้จัดหา เขาเรียกรถเช่าให้โมที่ได้ราคาที่ถูกลงอะไรประมาณนี้ครับเหมือนเขาเป็นพี่น้องกันเอื้อเฟื้อกันนะครับประมาณนั้น
อือฮึแต่ว่าพี่เดฟเคยจ้างงานอะไรพี่โมบ้างไหมคะ
เคยหางานให้อะครับผมก็ประมาณก็อย่างที่ผมบอกอะเคยจ้างงานโมไปเป็นงานระดับจังหวัดไปพังงาบ้างไปปกระบี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีงานทางจังหวัดภาคใต้ให้กับโม
มีมูลค่าสูงๆบ้างไหมครับพี่
บ้าง ไม่ ตรงนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นงานแต่ส่วนใหญ่ที่ผมไปก็จะเป็นงานโชว์ตัวของโมอะไรประมาณเนี้ยครับ
หลักแสนไหมฮะ
ไม่ผมว่าไม่น่าถึงนะ
อืม
นั่นแหละครับเดี๋ยวลองถามพี่เดฟลองดูเพราะว่าผมเองผมไม่ได้คุยรายละเอียดเรื่องแบบ detail แบบลงไปผมคุยแค่ตรงเรื่องไทม์ไลน์ของโมตอนที่พี่เดฟคุยกับโมก่อนหน้านี้แล้วก็มีเรื่องของเวลา ที่เป็นไทม์ไลน์ที่เคยส่งให้นั่นแหละครับประมาณนั้นใช่ครับ
เห็นบอกว่าล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้เหมือนจะมีการเรียกคุณเดฟเนี่ยไปที่กองละครแห่งหนึ่งโดยบุคคลปริศนาคนหนึ่ง อันนี้จะเป็นการสกัดกั้นการเข้าให้ข้อมูลกับทาง DSI ไหมครับ
ก็นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละ
เพราะว่าเห็นบอกว่านัดเวลา 10 โมง
นะ10 โมงแต่ว่า
พร้อมกันเลย
บุคคลนั้นบอกให้พี่เดฟ อย่าค่อยมาก็ได้อารมณ์ประมาณเหมือนตามใจฉันน่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาอะไรคิดอยู่เหมือนกันพี่เดฟเขาก็เกรงใจฝั่งนั้นผมก็เลยบอกว่าแล้วแต่พี่ก็แล้วกันว่าถ้าเห็นคนนั้นสำคัญกว่าหน่วยงานราชการกับ เพราะเราเองเราก็ย้อนถามว่าวันนี้ครั้งนี้พี่เดฟลงขึ้นมากรุงเทพเนี่ยขึ้นมาเพราะอะไร ก็เพราะว่ามาเรื่องโมก็นั่นแหละเราก็ทำตามจุดประสงค์ของเราประมาณนั้นเราจะหนูก็ไม่รู้หรอกว่าพี่จะแบบเกรงใจคนอื่นไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย ไม่เข้าใจจุดประสงค์พี่เดฟเหมือนกันต้องรอดูคือที่แรกๆผมว่ามันก็โอเคนะผมกับพี่เดฟคุยกันดีมากแต่พอมีคนนี้มาพูดคุยมาเข้ามาปุ๊บเป็นบุคคลที่สามเข้ามามันกลายเป็นว่าผมกับพี่เดฟก็คุยกันแบบเหมือนเขาลำบากใจผมกลับต้องไปขอโทษพี่เดฟด้วยซ้ำว่าพี่เดฟขอโทษนะพี่ที่ทำให้พี่ลำบากใจทำให้พี่ได้อยู่ตรงกลางเนี่ยแต่ว่าหนูไม่เคยแบบรู้สึกว่าพี่เดฟแบบจะต้องแบบ จะต้องไปเกรงใจเขาอะเพราะเรามาเพื่อเรามา DSI มาเพื่อโมอะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันซึ่งคนคนนั้นก็เป็น เพื่อนโมเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่ออะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
แล้วจะมีโอกาสที่ว่าพี่เดฟจะมาพร้อมกับบุคคลคนนั้นไหมคะ
คนที่เขาส่งมาให้ล่ะเอาบุคคลกับบุคคลคนนั้นอาจจะไม่มาเพราะที่เขาอาจจะติดงานแต่เขาจะส่งคนมาเพราะว่าพี่เดฟได้บอกแล้วว่าเขาจะส่งคนมาส่งที่แรกผมว่ากะจะไปรับพี่เดฟ แล้วก็เดี๋ยวมาด้วยกันแล้วก็มาด้วยแล้วก็คือตาม step แบบนี้แต่ปรากฏว่าเขาบอกเดี๋ยวไม่ต้องมาพร้อมผมไม่ต้องให้มาพร้อมผมหรือว่าไม่ต้องมากับผมอะ
อืม
ไม่ต้องมากับผมไม่ต้องมากับแป๊ะเดี๋ยวให้คนของเขามาส่ง ก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรเหมือนกันก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่ออะไร
อื
อืม
ม
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติบุคคลคนนั้นไม่ได้มาที่ DSI คนเขาจะไม่ตั้งข้อสังเกตเหรอคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ผมถึงบอกไงครับว่าผมก็เลยต้องมาก่อนเวลาเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าถ้าเกิดคนคนนั้นเนี่ยมาถึงแล้วเป็นคนของใครเนี่ยคนก็น่าจะรู้
อืม
เนี่ยครับประมาณ
แล้วเช้านี้ได้ติดต่อกับพี่เดฟหรือยังคะว่าเออสรุปยังไง
โทรมาพี่เดฟโทรมาหาผม
เมื่อกี่โมงคะ
มาตอนก่อนที่ผมจะออกจากบ้านตอนประมาณ 8:30
อ่ะโทรมาว่าไงบ้างคะ
โทรมาด่ายับเลย
ด่าพี่แป๊ะเหรอ
อ่า
ด่ายับเลยก็ตำหนิผมอารมณ์ประมาณเขาก็คงโมโหแหละบอกเธอเมื่อคืนเธอไปไลฟ์อะไรทำไมเธอพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบทำไมพูดอย่างเงี้ยรู้ไหม
อ๋อ
ฝั่งนั้นเขาว่าพี่เดฟอีกแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็บอกผมก็เลยรู้สึกแบบครับผมก็เลยแค่ครับครับแล้วก็ส่งข้อความไปบอกขอโทษนะครับพี่แค่นั้นแหละครับขอโทษครับพี่แค่นั้นเองแต่เราแค่รู้สึกว่าบอกว่ามานั่งคิดแบบผมก็ไม่น่าไลฟ์แต่ผมแค่รู้สึกเมื่อวานอ่ะผมโมโหจริงๆมาวุ่นวายมาจุ้นจ้านอะไรแค่นั้นแหละครับประมาณเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าจุดประสงค์เขาคืออะไรกันแน่
ครับอันนี้เมื่อกี้ผมถามพี่ก็คือผมอยากรู้ว่าที่พี่โมรับงานจากพี่เดฟอะไรต่างๆเนี่ยก็คือไม่เกินหลักแสนแต่มันมีข้อมูลที่ได้มาอะฮะจากวงในครับบอกว่ามีเงิน400,000 บาทมาจากคุณเดฟโมเดลลิ่งโอนเข้าบัญชีคุณแตงโม
หรอตรงนี้ผมไม่ทราบเลยอ่ะพี่เดฟไม่เคยเล่าให้ผมฟังด้วยไม่เคยเล่าให้ฟังเดี๋ยวต้องรอถามพี่เดฟดูตรงนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยผมเพิ่งรู้จากครั้งแรกกันเนี่ย
อ่า อือฮึ
เพราะว่าผมแค่คุยกันเรื่องแค่พี่เดฟ ทักไลน์ไปหาโมตอนวันเกิดเหตุแค่นั้นเองครับแล้วก็ตอบมาตอนกี่โมงเนี่ยคือช่วงหลักสำคัญที่ผมคุยกับพี่เดฟประมาณนี้ครับ
อืม ครับโอเค
เขาไม่ได้ ไม่เคยพูดมาก่อนเลยใช่ไหมคะเรื่องของเงิน 400,000 ก้อนนี้
ไม่เลยผมไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำเคยได้ยิน400,000แต่ผมไม่ทราบว่ามาจากพี่เดฟหรือจากไหนผมเคยได้ยินจากข่าวนี่แหละแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามาจากใครเนี่ยเพิ่งมารู้วันนี้เนี่ยตอนนี้เลยวินาทีนี้เลยว่า
อือฮึ
400,000โดนโอนมาจากพี่เดฟอะไรแบบนี้ครับเพราะพี่เดฟเขาบอกแล้วว่า ผมถามเขาว่าพี่เดฟมั่นใจได้ไงว่าโมเป็นคนตอบที่ตอบไลน์ในช่วงที่ก่อนตอนเกิดเหตุของโมพี่เดฟบอกว่ามันเป็นข้อความที่ฉันคุยกันต่อเนื่องเป็น continue จากข้างบนหมายถึงว่าก็คือจากบนไลน์หลายวันแล้วแล้วยังไม่ได้คุยกันสักทีนึงอะไรเงี้ยพอโมตอบกลับมาแสดงว่าโมก็รู้เรื่องนี้แสดงว่าเป็นโมจริงๆอะไรแบบนี้ครับ ต้องไปถามว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันเพราะผมไม่ได้เจาะเรื่องตรงนั้นเพราะว่าคิดว่าเป็นน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวก็อ้างต้าจะไปให้ข้อมูลกับทาง DSI
ขอถามพี่แป๊ะเมื่อวานไม่ได้ไปขอถามนิดนึงแล้วกันเรื่องเห็บหมาเนาะ
ได้ได้
เอาแย่
เมื่อวานไม่ได้ไปทีนี้หนูสงสัยว่าทำไมทั้งสองคนนั้นเขาถึงมาโจมตีพี่แป๊ะในเวลาพร้อมๆกันเลยเหมือนอีกคนนึงโพสต์ก่อนและอีกคนนึงก็ re story กลับแล้วใช้คำว่าเห็บหมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรคะ
จริงๆแล้วไอ้คำเพราะอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาหมายถึงอะไรอะไรเงี้ยอาจจะกระโดดมาจากที่อื่นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถามว่าเจ็บปวดไหมหรือรู้สึกไหมไม่ได้รู้สึกเลยกับคำว่าเห็บหมาไม่รู้สึกเลยจริงๆนะครับแล้วถามว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเขาแต่ผมว่าไปรู้สึกกับคำคำหนึ่งที่บอกว่าแบบโมเลิกคบผมไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ผมก็รู้สึกคำนี้ผมรู้สึกจริงๆเพราะว่าผมก็รักโมแต่ถ้าเกิดไม่อยากให้โมมาเป็นเพื่อนผมหรือไม่อยากให้ผมเป็นเพื่อนโมเนี่ยนะ ผมไม่เป็นให้ก็ได้
อืม
แต่ผมก็ยังขอยืนยันนะครับว่าถ้าเกิดผมไม่ได้อยู่ในฐานะของเพื่อนโมผมก็ยังยืนยันที่จะมาอยู่ยืนอยู่จุดนี้เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับโมเพื่อความยุติธรรมของในสังคมประเทศไทยจริงๆนะครับคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเป้าหมายของเราทำไมมันถึงคลาดเคลื่อนไปได้ไกลขนาดนี้ทำไมถึงมาแกวะผมอะไรแบบเนี้ย จุดเป้าหมายของผมก็คือเพื่อแตงโมต่อไปนี้ผมจะไม่สนใจอะไรไทยทั้งนั้นละผมจะสนใจแต่เรื่องของข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีของโมแล้วก็ลากคนที่ ทำกับโมมาเข้าคุกให้ได้
อืมความเป็นจริงแล้วพี่โมเลิกคบเราจริงๆไหม
ไม่ครับไม่ผมรู้สึกได้ว่าผมมารู้จักกันมานานก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปแหละครับว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ เสเพลหน่อยแล้วก็เกเรมากๆเลยอะไรครับเพราะผมก็เคยพูดไปแล้วผมเคยติดคุกมาก่อนซึ่งก่อนหน้าที่ผมจะติดคุกเนี่ยโมเตือนผมเรื่องการใช้ของที่ไม่ดีการอะไรเขาเตือนผมผมก็เฟดตัวออกมาจากโมเพราะว่าผมเห็นโมเป็นดาราถ้าเกิดมีอะไรถ้าผมไปด้วยแล้วเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับโมโมก็จะซวยด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเฟดตัวออกมาแล้วในขณะนั้นผมค่อนข้างที่จะ หนักพอสมควรไม่ฟังใครทั้งนั้นก็มีก็ เขาเรียกนะก็เฟดตัวมาแล้วก็ มีปัญหาการเรื่องแบบนี้แหละก็เราจะเล่นเขาไม่ให้เราเล่นมันก็เลยคอนฟ lict กันก็คือไม่เข้าใจกันแค่นั้นเองแต่เมื่อผมก็ยังคุยคริสต์มาสผมก็ยังทักไปหาเขาวันเกิดเขาอะไรแบบนี้ก็ยังทักไปวาเลนไทน์ผมก็ยังทักหาเขาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ล่าสุดก่อนที่ผมเจอโมล่าสุดก็คืองานศพพ่อโส
อื
นะครับ
ม
ก็ผมก็ไปงานศพพ่อโส
อืม
ก็เจอกันก็คุยกันก็ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกว่าผมกับโมเลิกคบกันเราแค่ห่างกันไม่เข้าใจกันหลายคนอาจจะมองคนที่สนิทอาจจะคนที่ไม่ชอบผมอะคนมันก็จะพูดแบบผมว่าเบิร์ดน่าจะไปฟังจากปากคนอื่นมานะครับว่าแบบเว้ยมันเลิกคบไอ้โมมันไม่คบหรอกคบแบบผมก็ลักษณะว่าผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้
อืม อ๋อ
แบบนี้เบิร์ดก็น่าจะโพสต์แบบนั้นไปอะไรประมาณนี้ครับ
อืม งั้นขอถามดีกว่าถ้าสมมติว่าพี่เบิร์ดฟังคนอื่นมาไม่เป็นไรแต่ไอคนตัวตั้งตัวตีในการปั่นให้ไม่ชอบเราเนี่ยทั้งปั่นพี่เบิร์ดด้วยปั่นพี่เดฟด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ชอบเราเพราะอะไรเราพอ ทราบสาเหตุไหมคะ
อาจจะเป็นเพราะวันนั้นผมอาจจะไลฟ์กับบางแจ็คมั้งครับเท่าที่ผมพูดนะ
อ๋อ
อาจจะพูดถึงเขาเพราะบางแจ็คเป็นคนตั้งคำถามขึ้นมาตอนนั้นเขาไลฟ์กับผมบางแจ็คอะผมก็อุ๊ยตกใจก็มี
อื ม
react กลับไปแล้วก็เป็นการเหมือนคุยกันว่าอุ๊ยก็เคยคิดแต่เราไม่เคยรู้เพราะตอนนั้นเราอยู่ข้างในคุกเราไม่รู้ว่า คุณคนนั้นแบบพาคุณเบิร์ตไปนั่นไปนี่ไปอะไรนะไปพาไปสถานีตำรวจอะไรผมไม่เคยรู้บางแจ๊คเป็นคนเล่าให้ผมฟังหมดในไลฟ์ในตอนนั้นผมก็เลยอ๋อเหรอผมก็ตื่นเต้นผมมี react แบบตื่นเต้นอ่ะตื่นตาตื่นใจตลอดเวลาก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนผมมีส่วนร่วมด้วยจริงๆก็ผมก็มีส่วนร่วมกับการไลฟ์ในครั้งนั้นเพื่อสีสันแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อื ม อืมบวกกับวันที่จัดงานให้กับคุณแตงโมครบรอบ3 ปีเราไม่ได้ชวนเขาด้วยเกี่ยวไหม
ตอนนั้นผมขอโทษไปแล้วไงจำได้ไหมวันนั้นผมขอโทษคุณคนนั้นไปแล้ว
อ๋อ
ผมยินดีขอโทษเลยเพราะว่าผมแบบความรู้สึกของผมคือผมเคยติดคุกมาก่อนผมก็เห็นเขาเป็นแบบดาราดังอ่ะผมก็รู้สึกว่าไม่กล้าชวนแต่ว่าผมสนิทใจกับคุณ กับอะตอมมากกว่าฮิปโปอะไรแบบนี้เป็นเพื่อนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งของผมอะไรเงี้ยก็ชวนดีกว่าผมก็เลยชวนขอโทษผมขอโทษออกสื่อไปแล้วในวันนั้นผมถือว่าผมทำดีที่สุดแล้ว
อืมแล้วนะวันนี้สมมุติว่าเขาดูอยู่อะไรเงี้ยอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะหรือเราอยากจะปรับความเข้าใจให้เขากลับมามองเราอีกแบบนึงหรือไม่ต้องมาตีกันแบบนี้ปั่นกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอยาก
แล้วแต่เขาอ่ะไม่บอกอะไรทั้งนั้นอ่ะผมก็แล้วแต่เขาผมก็รู้สึกว่า <laughs> ผมก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาผมก็อยู่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยก็จะทะเลาะกันเลยจริงๆแล้วอะไรนะผมก็ขอโทษกันแล้วกันถ้าเกิดผมแบบทำให้รู้สึกไม่พอใจก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าอย่าตีกันเลยเพื่อแตงโมดีกว่านะครับ โอเค
โอเค
ร้อนมาก
ขอบคุณค่ะพี่แป๊ะอยู่รอไหมคะพี่
ผมก็เลยแบบ
แล้วพี่แป๊ะจะอยู่รอพี่เด็บไหมคะ
แป๊ะคะ
น่าจะอยู่รอแหละน่าจะรอเดี๋ยวรอดูดีว่าเป็นไง
วันนี้
แล้วเราจะรอที่นี่หรือจะเข้าไปพบ DSI ก่อนคะ
น่าจะเข้าไปข้างในก่อนมั้งครับ
เมื่อกี้นี้เห็นเจอหน้าพี่บอลบอกว่าอยากคุยกับพี่บอลจะรอพี่บอลไหม
พี่บอลไปไหนน่ะนั่นไงข้างนอกไงก็ไปตามเขามาสิ
พี่บอลอยู่ จะคุยกับพี่บอลด้วยใช่ไหมพี่
ไม่คุย
จอดได้แล้วเพราะเขาเป็นอู่จอดเรือแล้วตอนนี้
อืมค่ะ
ก็ผูกโยงกันไปมั่วตัวไปหมด
อืม
พอออกมาพูดก็หาว่าไม่เข้าข้างก็เป็นเรื่องอีก ถูกไหม
อืม ค่ะ
ไม่ฟังพวกผมอะไม่ฟังเรื่องจริงความจริงมันมีหนึ่งเดียวไง
อืม
แต่คุณไม่ฟังผมอะ ก็สุดแล้วแต่ตรงนั้น
อืมอืม อยากบอกอะไรกับ
มีอะไรไหม ก็ดีครับที่ทุกคนออกมาช่วยกันมันก็จะได้เห็นกระแสสังคมแต่ทีเนี้ยทุกอย่างของการกระทำมันมีผลกระทบ
อืม
นะฮะก็ต้องคิดถึงผลกระทบตอนหลังด้วยไม่ใช่ว่าพอจบเรื่องแล้วทุกคนก็บ้านใครบ้านมัน ถูกไหมทิ้งขี้เอาไว้แบบนี้มันก็ไม่ถูก คนที่เขาอยู่มันก็ลำบากไงใช้ชีวิตต่อถามว่ามีผลกระทบอะไรกับธุรกิจผมไหมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกแต่ช่วงนี้ก็เงียบๆไปก็ตามนั้น
อืม
ก็ต้องยอมรับสภาพไป
อืม
ถูกไหมฮะสุดท้ายเราก็ต้องกลับไปเล่นเรือเหมือนเดิมหมด
อืม
อืมเห็นไป take course มาใช่ไหมคะ
ก็ไปเรียนเพิ่มครับว่างพอดีจะได้ไม่ฟุ้ง
อืม
ค่ะไม่งั้นเครียดเนาะ
ใช่เดี๋ยวเขาหาว่าไม่มีใบ cert
อย่าง อย่างเบียร์นี่กังวลไหมคะ สำหรับก่อนหน้านี้กระแสข่าวตลอด3 ปีที่ผ่านมา
เคยดูหรือเปล่าต้องถามเขาก่อน
อืม
อยู่แต่กับเกมมั้งวันๆ
อ่าก็คือเราก็
เบียร์อยากพูดเลยไหม
อืม
รู้เรื่องอะไรไหมอ่ะตอบเขาพี่ตอบพี่ๆเขาดิ ที่ผ่านมารู้เรื่องคดีอะไรกับเขาไหม เคยรับรู้อะไรเกี่ยวกับคดีไหม
เรารู้ไหมว่าเราตัวเราเนี่ยก็ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นในคดีนี้เหมือนกัน
ตอนแรกไม่รู้ครับ
อืม
เรารู้จักใครครับ
เอ่อ บอกคุณแม่มาบอก
แม่บอก
อืม
อืม แล้วตอนที่อันนี้ขออนุญาตนะตอนที่คุณแม่บอกเนี่ยเราตกใจไหมแล้วเรามีความกังวลอะไรไหมครับ
ตอนแรกก็
แต่ใกล้ไมค์นิดนึงครับ
ไม่ไม่ครับ
อืม
อืม ก็ไม่กังวลอะไรเนาะ
เพราะว่าเราบอกข้อมูลไปหมดเมื่อตอน3 ปีที่แล้ว
อืม
อืม
บอกไปหมดทุกอย่างแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
ตอนนั้นตำรวจลงลึกมากไหมฮะที่มีการสอบถามข้อมูลเรา
สอบเบียร์อยู่นานไหม
ตอนนั้นตำรวจนนท์ไหมครับ นานไหมครับวันนั้น
นานนะครับ
วันนึงอะโดน
อืม
วันหนึ่งเต็มๆอะครับ
แต่ละคนอะ
อ๋อ
อืม
เอ๊ะ
ตอนนั้นตำรวจเขาอยากจะรู้ประเด็นอะไรเป็นพิเศษไหมคะที่เราจะต้องแบบโอ้โหใช้เวลาประมาณวันหนึ่งกว่าที่จะสอบเสร็จเนี่ย
มันนานแล้วอะ
จำอะไรได้
มันจำไม่ได้อะ
อืม อืม
อืม
คือมันจะง่ายเลยอะถ้ามัน เพิ่งเกิดเหตุเมื่อวาน
อืม
แล้วมันเนี่ยมัน
อืม
ก็แสดงว่าในวันนี้ถ้าเราเข้าให้ข้อมูลกับทาง
เป็นอย่างเงี้ยมันจะทุกอย่างมันจะง่ายหมดเลย
DSI อะครับเราก็อาจจะจำข้อมูลบางอย่างไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม
อืม
ก็จะให้ได้เท่าที่จำได้
อืม
อื
เท่าที่เราจำได้อย่างเงื่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือเราออกไปหากี่โมงหาจนถึงกี่โมงอะไรเงี้ยคือเราก็ยังจำได้อยู่ไหมคะหรือว่าเลือนลางไปแล้ว
ม
มันก็ พอได้คร่าว
ข้อมูลที่เราจำได้หลักๆเลยตอนนี้คืออะไรบ้างครับ
อืม อืม
ๆก็เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเอาเรือออกไปช่วยค้นหาอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่า
อืม
กี่โมงนะคะ ทวนอีกรอบหนึ่ง
คร่าวๆประมาณ 4 ทุ่ม 39ครับ
อืมสี่ทุ่ม 39
สี่ทุ่ม 39
ครับได้ทำการบ้านมาแล้ว
อ่า สี่ทุ่ม39นี่คือรับโทรศัพท์จากพ่อหรือยังไงให้ช่วย
ใครเป็นคนรับโทรศัพท์
อ่า
ใครเป็นคนโทรหา
ผมเป็นคนรับโทรศัพท์จากเจ้าของเรือ
อืมอ่า
อ่า
ครับแล้วก็เขาบอกว่าให้เอาเรือลงมาช่วยหน่อยอยู่ทางขวามือก็เอาเจ็ตสกีลงไปกับคุณพ่อครับ
อืม อืม
สรุปโทรเข้าเบอร์มือถือเราหรือมือถือพ่อ
มือถือผม
อืม
อ่ะวันนั้นพี่บอลบอกโทรเข้ามือถือ
ไม่มีเคยบอกกับตัวถือเบียร์เรามั่ว
อ่า
เบียร์เป็นคนมาเรียก
อ่า
รดน้ำต้นไม้อยู่
โอเค
ใช่
คือเราสนิทกับเขาหรือยังไงคะเขาทำไมเขาถึงแบบโทรหาเรา
ก็คือลูกค้าทุกคนก็เวลาจะไปไหนเงี้ยครับเราก็จะถามว่าวันนี้ลูกค้าไปไหนเผื่อแบบว่ามีฉุกเฉินอะไรเงี้ยครับเราได้รู้ว่าลูกค้าเรือเสียหรืออะไรเงี้ยเราก็ได้ลงไปช่วยถูก
อืม อืมก็คือเราเนี่ยเป็นคนประสานอยู่แล้ว
รับ
อ่าใช่
ทุกทุกเจ้าทุกเจ้าอืม
ครับ
รับโทรศัพท์ของ
คือเด็กเด็กๆจะเป็นคนเฝ้าผมอาจจะไม่ค่อยได้เฝ้า
อืม
อืม
จะเป็นคนรอเฝ้าลูกค้าจนหมด
อืม
เด็กๆก็เลยสั่งไว้ว่าให้เบอร์เขาไว้ด้วยเผื่อเขาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้โทรเขาโทรหาป้าป้าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะป้าไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่วันนั้นคืออีกคนหนึ่งกลับ
อืม
ก็เลยอยู่เพราะว่าการเก็บเรือขึ้นอ่ะมันต้องใช้สองคน
อืม
ขับรถหนึ่งคนขับเรือหนึ่งคน นะผมก็เลยต้องอยู่กับเบียร์วันนั้นถ้ามีคนหนึ่งอยู่ผมก็ไม่ได้อยู่วันนั้น
อืม อืม ค่ะ
ตอนลูกค้าโทรหาเนี่ยเขาบอกไหมคะว่าคนที่ตกเนี่ยตกนานแล้วหรือยังหรือว่าเพิ่งตกเลยแล้วก็โทรบอกเราเลยให้เราออกไป
ตอนนั้นไม่ทราบครับก็คือพอบอกว่าลูกค้าตกผมก็รีบมาบอกพ่อแล้วก็รีบเอาเรือลงไปช่วย
อ่า อืม
อืม
เลย
ซึ่งเบียร์ก็เมมเบอร์ของเจ้าของเรือไว้แล้วด้วยใช่ไหม
ครับ
อ๋อเมมทุกคนเลยไหมสมมติว่ามีสัก 10
ไม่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 
แต่เมมเฉพาะคุณปอนี่เหรอ
อืม
เฉพาะบางคนครับที่เราจำชื่อเขาได้
อืม
ที่เขามาลง
อะไรเงี้ย
อืม
บ่อย
ใช่
อย่างเขามาประจำ
ๆที่เขามาไปประจำ
ใช่ ประจำอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าอย่างเรือพี่ปอเบียร์ก็จะเป็นหนึ่งในคนขับที่ขับให้พี่ปอด้วย
อืม
อืม
นอกจากพี่หลัง
อ๋อ
คือก่อนหน้านี้ก็มีทั้งพี่หลังทั้งเบียร์ขับให้ประจำสำหรับลำนี้
อืม อ๋อ
อืม
เพราะพี่ปอจะไม่ค่อยได้ขับเอง
เอาแล้วทำไมวันนั้นเขา
นั่นน่ะสิ
สองทุ่มสะ
นั่นน่ะสิ
แต่ว่าพี่เบียร์ก็คือว่างอยู่ใช่ไหมถ้าจะให้เขาไปขับก็ขับได้
อ๋อ
เบียร์ไม่ว่างครับเพราะว่าต้องอยู่กันแค่สองคนเพราะหายไปคนหนึ่งมันจะเหลือคนเดียวผมจะทำงานไม่ได้
อ๋อแสดงว่าปกติอะมีอยู่สาม
อืม
ต้องมีสามคนต้องมีพี่หลังด้วย
คน ก็คือ สลับกันถ้าเกิดว่าเบียร์ไปขับหลังก็อยู่แต่ถ้าหลังไปขับเบียร์อยู่อย่าง
ใช่ ใช่ ใช่คือต้องอยู่
อ่
นี้ใช่ไหมคะ
รอลูกค้าสองคน
า
standby ไว้ขับรถคนขับเรือคน
อืม
แต่วันนั้นพี่ปอเขาได้แสดงเจตจำนงไหมคะว่าอยากได้คนขับ
แสดงครับเขาบอกเขาขอขับเองเขาบอกเลยว่าเขาขอขับเอง
อืม
อ๋อว่าวันนี้เขา
อ๋
อ๋อ
อยากจะขอขับ
แต่เขาไม่ได้
อ
เอง
เขาบอกแต่แรกเขาก็เลยไม่ได้ขอคนขับ
ขอคนขับจากเราใช่ไหมพี่ อ๋อ
อืม
ใช่
อ๋อ
สองสี่ทุ่ม39พอออกไปจุดแรกที่เราไปคือจุดไหนคะ จุดแรกที่พอออกไปปุ๊บมุ่งหน้าไปไหนก่อนเลย
เรามุ่งหน้าไปที่ไหนก่อน เราไป drop เรือที่ไหนก่อน
ก็ไป มุ่งหน้าไปไหน ก็ไปหาที่เรือกันเลยครับว่าคนตกตรงไหนก็ได้ไปช่วยกันค้นหาถูกอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือพระราม
เพราะ
อืม
เจ็ดใช่ไหมฮะ
ว่าที่เจ็ตสกีมันมีไฟฉาย
อ่า
มันมีไฟที่เรืออยู่แล้ว
ครับ
คือใครเป็นคนชี้เป้าเราเจ้าของเรือใช่ไหมว่าให้ไปตรงนี้
อ่ะใช่ครับ
อืม
อื
ก็คือจุดที่เขาชี้ก็คือตั้งแต่พระรามเจ็ดมาหรือว่าชี้ตรงวัดค้างคาวเลย
ม
แต่ตรงนั้นไม่ได้ถามตรงนั้นผมเป็นคนถาม
อ่า
เพราะคุณพ่อเป็นคนถามเลยครับ
ผมเป็นคนถาม
เขา เขาบอกพี่ว่ายังไงนะคะพี่คะทวนนิดนึง
ตอนแรกเขาชี้กันอย่างนี้ที่ผมเล่าที่
อ่า
อ่า
ออกข่าวใช่ไหม
<laughs> ตอนแรกคือชี้
ที่ว่าชี้คนละทิศละ
มีรูป
ไม่เหมือน
ทาง
อยู่ก็อย่างนี้คือ
กัน อ่
อ่า
ทุกคนตกใจหมดทีนี้เราก็ต้องเลือกคุยเฉพาะเอาคนที่
า อ่า อืม
คุยแล้วรู้เรื่องคุยแล้วเข้าใจได้ตำรวจจะรอไหมเนี่ย
อืม
อ๋อไม่ครับ
อืมไม่เป็นไรค่ะ
นั่นแหละ
ยังสัมภาษณ์ได้อยู่
เขาบอกรอได้
ก็ เลือกก็เลยเลือกจ็อบ
ครับ
อ่า
เลือกจ็อบเอาลงเจ็ตสกีไปแล้วไปชี้จุดตก
อืม อ่
ครับ
ประมาณว่าประมาณมันใช้คำว่าประมาณครับกะเอา
า
ก็คือ
อืม
คือเขาไม่รู้ว่าตรงไหนหรอก
ประมาณตรงนี้ อืม
อืม แล้วก็คือจ็อบก็ชี้ตรงวัดค้างคาว
ไม่ชี้ตรงจะก่อนถึงท่าทรายจุดตกอ่ะ
อ๋อชี้อ่าชี้
เนี่ย มีรูปผมถ่ายรูปไว้
ครับ
อืม แล้วก็ไล่ไล่ลงมาเนาะไล่ไล่ไล่ลงมา
แล้วก็หาทีนี้ตอนตกอะน้ำมันลงอยู่น้ำมันเดินจากพระราม5ไปพระราม7
อืม
อืม
แต่พอตอนค้นหามันเดินจากพระราม7มาพระราม
ก็คือขึ้นเหนือ
5 ถูกไหมเรือมันก็เลยจะต้องลอยขึ้นมาข้างบน
อืม อ่
อ
จังหวะ
า
ื
เขาลอยคอขอความช่วยเหลือไปเกาะริมตลิ่งเราก็ไม่รู้หรอก
ม
อืม
สันนิษฐานกันเอาว่าจะทำไงคือภาวนาให้เขาโผล่ขึ้นมาน่ะแค่นั้นก็ดีใจแล้ว
ก็แสดงว่า ทิศทางน้ำก็คือเปลี่ยนไปใน
อ่า
ทิศน้ำมันเปลี่ยนใช่
ช่วงที่ค้นหา
อืมเราก็เลยล่องตามทิศทางน้ำ
อ๋อ
ใช่ก็เลยจะล่องหาลงมาทางพระราม5เพราะน้ำมันเดินมาทางเดินขึ้นเหนือแล้วน้ำขึ้นแล้วเรียก
อืม
ครับ
น้ำขึ้น
อืม
อืม
อืมเอ๊ะพี่บอลรู้จักชื่อโรงแรม ทีนีดี้นี่ไหมคะ
อยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่รู้จัก
เขาบอกว่าน่าจะเป็น ชื่อก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโรงแรมริเวอร์เดล มีคนส่งข้อมูลมา
คือเช็คริเวอร์เดลก่อนครับริเวอร์เดลเขามีโรงแรมมีหมู่บ้านมีสนามกอล์ฟอยู่ในบริเวณพื้นที่นั้น
อ๋อ
เช็คข้อมูลดีๆก่อนเป็นธุรกิจใหญ่มาก
แสดงว่าที่บอกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการ1 มีนา65ก็คืออาจจะเป็นโครงการอื่นๆของเขา
โครงการจอดเรือคือเขาเอาโกดังเก็บข้าวมาทำที่จอดเรือเปิดตัวงาน boat fair ครั้งแรก
อืม
ที่ริเวอร์เดล
อ๋อแต่ไม่ใช่ว่าเปิดตัวโรงแรม
ไอ้โรงแรมนั้นเราไม่ทราบคือถ้าเป็นเกี่ยวกับเรือนะพวกผมมันจะเข้าไปร่วมหมด
อืม
ถ้าเป็นอยู่โซนริมน้ำจะเป็นเรือทั้งหมดพื้นที่น่าจะประมาณ200-300 ไร่มั้งตรงนั้น
อืม
ใหญ่มากคือคุณเดินไม่ไหวอ่ะคุณต้องนั่งรถกอล์ฟอ่ะ ลงที่จอดเรือเขาอ่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ถัดออกไปข้างบน ข้ามถนนไปก็จะเป็นสนามกอล์ฟเป็นหมู่บ้านเป็น โรงแรมเป็นอะไรเขาอยู่ในนั้น
อืมเท่ากับมันเริ่มสร้างเมื่อไหร่นะคะแบบที่มันเห็นเป็น
หลังจากแตงโมประมาณปีหนึ่งมั้งปีหนึ่ง
อืม
ถึงจะขึ้นโครงสร้างหรือว่าถึงจะสร้างเสร็จ
ถึงจะทำเป็นที่จอดเรือ ถึงจะให้คนเข้าไปข้างในได้ เพราะว่ามันเป็นโกดังเก่าแบบเก่าล้างอ่ะเก่าทิ้งของ
อ๋อ
MBK ทั้งหมดเลยครับในเครือของธุรกิจ MBK ทั้งหมด
อืม ค่ะ โอเคไหม
พี่เดฟมาแล้วครับ
โอเค
อ๋อพี่เดฟมาแล้วเหรอคะ
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่พี่เดฟ
ต่อเนื่อง
ได้ค่ะ
ขอบคุณ
ยัง
ขอบคุณพี่
นะคะ
ไงเชิญ
บอล
ขอบคุณนะ
ข้างในได้เลย
เจอกัน
คะ
ได้ เดี๋ยวเจอกันนี่คือ
ตรงนี้นะครับ โอเค
โอเค
อ่ะพี่เดฟครับเห็นบอกว่าวันนี้ DSI ได้มีการประสานให้พี่เข้ามาให้ข้อมูลพี่มีข้อมูลส่วนไหนบ้างครับที่จะมอบให้กับทาง DSI ในวันนี้
ข้อมูลวันนี้เตรียมมาเนี่ยมันเป็นแชทไลน์ที่พี่คุยกับน้องอะนะครับ
อืม
เพราะว่าพี่คุยกับน้องต่อเนื่องตั้งแต่วันที่15กุมภา จนวันที่น้องเสีย ซึ่งไทม์ไลน์ที่พี่มีก็คือ สองทุ่ม 36 ตอนแรกที่ได้ที่พี่ดูข่าวไปที่มันผ่านไปก็คือเหมือนกับว่าวันก่อนมันเป็น cap ไว้ใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้มันก็เลยแบบตัวเลข6อาจจะมองคลาดเคลื่อนเป็นเลข8แต่ทีเนี้ยพี่ก็เลยไปซ่อมมือถือ
อืม อ๋อ อ๋อ
อืม
เพราะเป็นมือถือเครื่องเก่า
อืม
แล้วก็พี่ก็ ถ่ายรูปไปแล้ว
ก็คือ
อ๋อเป็น
ก็คือ
วันที่
36
20 24 กุมภาพันธ์ สองทุ่ม 36คือช่วงเวลาสุดท้ายที่พี่ได้คุยกับทางด้านของคุณแตงโม
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือเป็นคุณแตงโมตอบกลับมา
ใช่ใช่เพราะว่าเราคุยกันต่อเนื่อง
อืม
เกี่ยวกับ
ลักษณะการตอบเป็นยังไงครับพี่
ก็คือเป็นแบบ สไตล์ที่น้องโมตอบแหละครับก็คือจะเป็นแบบหัวเราะขำๆกันอะไรแบบนี้ครับ
อืม
เป็นปกติ
อืม
แล้วปกติความสนิทสนมพี่กับพี่โมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็กับน้องแตงโมนะครับเราก็เหมือนทุกครั้งที่น้องจะเที่ยวภูเก็ตหรืออะไรเนี่ยน้องอ่ะจะติดต่อพี่ตลอด เราก็เที่ยวด้วยกันตลอดแต่ว่าตอนที่น้องเสียรอบล่าสุดอ่ะ พี่น้องคิดว่าพี่อะอยู่ภูเก็ตซึ่งตอนนั้นพี่อยู่กรุงเทพ
อืม
แล้วน้อง จองเครื่องไปแล้วครับ จองเครื่องไปแล้วเสร็จแล้วก็ เราก็ไม่ทันที่จะจองตามน้องไปอะเนาะทีนี้จองเครื่องเสร็จก็ได้คุยกัน16ซึ่งน้องเดินทางวันที่17ซึ่งจะมี flight ด้วยนะครับ flight น้องจะถึงภูเก็ตประมาณบ่ายสามพี่ก็ดีลเรื่องรถเรื่องโรงแรมให้น้องแค่นั้นแล้วก็ ประมาณนั้นเองครับ
โอเคงั้นเราเข้าเรื่องนี้เลยมีประเด็นที่ว่ามีข่าวออกมาว่าพี่เดฟเนี่ยเป็นคนโอนเงิน400,000 บาทไม่รู้ว่าเป็นค่าจ้างหรือค่าอะไรให้กับทางคุณแตงโมอันนี้จริงไหมครับ
เรื่องเงิน400,000สำหรับพี่กับน้องไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมทำให้น้องฟรีๆ
อืม
เพราะว่าเหมือนผมมี connection โรงแรมที่ภูเก็ตเยอะ ที่โรงแรมที่เขาทำบราเธอร์ก็จะมีในมือเยอะทีนี้เหมือนดาราศิลปินที่เขาอยากจะไปเขาก็ส่วนใหญ่ที่รู้จักกับเราเราก็จะดิวให้น้องไม่มีค่าใช้จ่ายทำให้ฟรีหมด
อืมแต่เราได้มีจ้างเขาไหมคะ
และเรื่องครับ ไม่ครับไม่จ้างไม่จ้าง
แล้วพี่พอจะรู้ไหมครับว่าเงิน400,000
ไม่เคย
บาทนี่มาจากไหน
เงิน 400,000เนี่ย พี่ไม่แน่ใจแต่พี่เหมือนดูข่าวก็เหมือนกับว่าเป็นโมเดลลิ่งเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็นคนอื่นไม่ใช่พี่ครับ
อ๋
อ
อืมื
อ
ม
ก็คือแต่ก็ยืนยันว่าของพี่เนี่ยไม่มีแน่นอนยอด
แต่ไม่ใช่พี่แน่นอน ไม่มีเงินไม่มีการโอนเงินใดๆเลยครับ
อืมทุกครั้งที่พี่แตงโมไปภูเก็ตเนี่ยค่ะต้อง
อืม
ไหว้วานพี่ทุกครั้งไหมคะหรือว่าบางครั้ง
ทุกครั้งทุกครั้งที่รู้จักกันใช่ครับ
ทุกครั้งเลย อืม
ทุกครั้งน้องน้องก็จะดีลผ่านเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว นักแสดงอะเนาะเขาต้องเอาคนที่แบบเขารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่รู้จักเขาก็จะไม่ไว้ใจอะไรแบบเนี้ยครับ
อือฮึไทม์ไลน์ค่ะที่พี่แตงโมไปภูเก็ตขออีกหนึ่งทีได้ไหมคะว่าไป
ได้ครับ ไทม์ไลน์น้องเดินทางวันที่17เนี่ยน้องรับรถประมาณบ่ายสามครึ่ง
อืม
บ่ายสามครึ่งแล้ววันคืนรถเนี่ยวันที่ 19 19น้องคืนรถประมาณ สามทุ่มครับประมาณนั้นเพราะ flight น้องจะดึกประมาณ5
อืม
ทุ่ม
อืม
อืม
ค่ะแสดงว่าถ้าเกิดว่าพี่แตงโมไปวันอื่นสมมุติว่า23หรือว่า 24ก็ตามแต่เนี่ยถ้าเขาไปภูเก็ตเขาต้องติดต่อพี่เดฟว่าขอที่พักหน่อย
ครับ ใช่ ใช่น้องน้อง
แน่นอน
น้องก็คือเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันเที่ยวด้วยกัน ทีนี้
อืม
อืม
เหมือนที่พักเนี่ยน้องรู้อยู่แล้วเพราะทุกครั้งที่ไปเราจะดิวให้แต่บางครั้งอ่ะบางครั้งตอนที่พ่อโสอยู่เนี่ยน้องก็จะดิวผ่านโรงแรมของเพื่อนคุณพ่อด้วย
อือหือ
ที่เที่ยวกันหลายๆครั้งอะนะครับ
อือหื แล้วมีประมาณว่าแบบไปเช้าเย็นกลับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี อ่า
ใช่
แล้วเนี่ยเราได้ลองถามเพื่อนของพ่อโสที่ทำโรงแรมบ้างหรือยังคะว่าหลังจากวันที่19เนี่ยพี่โมมีไปติดต่อขอที่พักบ้างไหมคะ
ไม่มีแน่นอนครับเพราะว่า
อืม
พี่ได้เช็คกับบริษัทรถเช่าอะเนาะเพราะพี่ดิวให้น้องทีนี้น้องเขาก็ยืนยันว่าคืนตอน3 ทุ่มแล้วก็ flight น้องก็พี่มี flight detail flight อยู่อะฮะ
อืม
แต่ไม่พักต่อแน่นอนเพราะว่าตอนที่พี่มาคุยกับน้องอีกทีคือวันที่20 20แล้วก็20เพราะพี่ถามว่าเป็นไงบ้างเที่ยว happy ไหมโอเคไหมแล้วก็วันที่21หนึ่งวันทีนี้มาวันที่ 22 22พี่ทักน้องไปว่าพี่มีเรื่องจะปรึกษาเกี่ยวกับงานวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็น้องบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ค่ำๆเลิกกองจะโทรไป เสร็จแล้วทีนี้ วันที่22 23เนี่ยพี่ก็ คิดว่าน้องเลิกกองดึกก็เลยไม่รบกวน ทีนี้วันที่24วันที่24พี่เอ้ยเห็นว่าน่าจะข้ามวันแล้วแหละก่อนแล้วพี่ก็เลยทักน้องไปประมาณสองทุ่ม 32ไหมถ้าพี่จำไม่ผิด
อืมใช่
ทักไปว่าประมาณร้องเป็นเพลงอะ
อืมเธอลืมฉันแล้วใช่ไหม
ว่าเธอลืมฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วก็
อ่า
น้องก็ตอบกลับมาว่าคืนนี้นะนั่นหมายความว่าคืนนั้นพี่ก็รอสายน้องเหมือนกันครับให้น้องโทรกลับมา
อืม
พอตื่นเช้าขึ้นมาก็มีเชฟเด้งเยอะเลยว่าน้องตกจากพยา
โอเคเดี๋ยวผมขอบัตรประชาชนพี่แป๊บนึงให้ DSI ครับ
ได้ได้ครับ น่ารัก
โอเค
โอเคอ่ะไทม์ไลน์ก็ประมาณนี้เนาะโอเค
โอเคต่อ อืม
ใช่ครับ
อ่ะถ้างั้นถามนิดนึงมีกระบวนการการ
อืม
บัฟกันไปบัฟกันมาด้วยใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ถ้าเรื่องบัฟอะพี่อะไม่ขอพูดแบบเหมือนประเด็นว่าเอาบุคคลที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวดีกว่าเพราะว่าพี่ไม่อยากจะแบบ
อืม
เอ่อ